สวัสดีครับ วันนี้ช่อง VZMART จะมานำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ การสะสม เหรียญนั่นเองครับ พอดี ตัวผมเองครับก็ ไปเปิดเจอถุงเก่านะครับ ถุงเก่านี้มันเก็บเหรียญมานานแล้วครับแต่ไม่มีโอกาสดูเลย ก็เปิดไปก็เจออยู่เหรียญหนึ่งครับโดดเด่นทีเดียวเขียนว่าจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะครับ ปราบฮ่อแล้วก็มีเป็นลักษณะ เป็นพศหรือว่าอะไรไม่รู้อยู่3ชุดนะครับตอนแรกก็สงสัยครับว่า เหรียญนี้ทำไมมันไม่มีจำนวนว่ากี่บาทกี่สตางค์แต่ว่าสวยทีเดียวเห็นอยู่ในถุงนะครับเป็นถุงที่เก็บเหรียญ ก็เป็นถุงที่เก่าแก่และสืบทอดมานะครับแต่ก็ไม่ได้สนใจครับมีเหรียญอยู่เป็นจำนวนมาก ก็วันนี้ก็เลยนำข้อมูลมาหาครับว่าเหรียญนี้มันคือเหรียญอะไร เราก็ไปเจอข้อมูลครับว่าเหรียญนี้ถ้าเป็นของแท้จะมีมูลค่าถึง 2.6 ล้านบาท เอาล่ะ เราก็เลยต้องมาหาข้อมูลกันครับว่า เหรียญมันคือเหรียญอะไรแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ครับ ก็ได้ความว่านะครับถ้าเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญรัชกาลที่5ที่เป็นเหรียญที่ยอดนิยมนะครับมากที่สุดเหรียญหนึ่งในบรรดาเหรียญที่ระลึกของบุรพมหากษัตริยาธิราชในอดีต โดยเฉพาะเหรียญที่ระลึกปราบฮ่อเป็นเหรียญที่ระลึกในรัชกาลที่5ครับแจกเป็นเหรียญราชอิสริยาภรณ์แก่ทหารโปรดเกล้าให้สร้างเหรียญราชอิสริยาภรณ์ขึ้นเพื่อเป็นการบำเหน็จความดีความชอบแก่ผู้ไปราชการสงครามปราบฮ่อเมื่อปีพุทธศักราช 2427 ผู้ที่ไปราชการสงครามปราบฮ่อที่ลุกล้ำอาณาเขตด้านทางด้านเหนือนะครับหรือบริเวณประเทศลาวในปัจจุบันซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นเมืองประเทศราชของสยามครับ คราวนี้เมื่อเรา นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับว่าหลังจากที่เราเจอเหรียญเก่าหรือเหรียญโบราณนี้แล้วทำให้เราอยากจะหาข้อมูลเพิ่มขึ้นว่าคืออะไรมาจากไหนเป็นอย่างไรมันก็ขยายความไปจนเราต้องศึกษาประวัติศาสตร์ไทยครับ เรื่องของเหรียญปราบฮ่อนะครับก็คือก่อนถึงวิกฤตการณ์รศ. 112 สยามต้องทำสงครามปราบฮ่อมายาวนานครับต้องเสียชีวิตและเงินแผ่นดินจำนวนมหาศาลจนเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยร้องทุกข์ว่าหมดปัญญา ต้องขอถวายการทัพคืนครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5จึงทรงรับเป็นพระธุระส่งทัพใหญ่ถึงเมืองแถงและ12จุไทย เพื่อที่จะพบว่าศึกฮ่อยังไม่ทันสิ้นฝรั่งเศสนักล่าอาณานิคมก็กำลังจะมาครับ หลายคนคงสงสัยว่าฮ่อคือกลุ่มคนคือใครมาจากไหนนะครับ ข้อมูลนี้ก็มาจาก อันนี้ผมเป็นข้อมูลที่มาจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดฉบับวันที่ 28 มกราคม 2559 นะครับ ปีที่ 25 ฉบับที่ 9192 ครับ ก็ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ ก็บอกว่าฮ่อนี้คือกลุ่มคนจีนที่มาจากทางตอนใต้ ส่วนที่เรียกว่าฮ่อนั้น เป็นที่เรียกของกลุ่มคนชาวเหนือครับ ชาวแม่ฮ่องสอน ชาวลาว ส่วนคนกรุงเทพจะเรียกจีนกลุ่มนี้ที่เข้ามาค้าขายว่าเจ๊ก ระหว่างนั้นเกิดกบฏไถพิง ซึ่งเดินทางมาจากตอนใต้ของจีน ผ่านยูนนาน ผ่านทางตอนเหนือของเวียดนาม และผ่านลาวครับ มีกำลังพลประมาณ 300-500 คน เข้ามาพร้อมอาวุธครบมือ เป็นกองกำลังปล้นตามทาง จึงมีการเรียกกลุ่มคนฮ่อว่าโจรฮ่อ สถานการณ์การปล้นก็เริ่มรุนแรงขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2418 กระทั่งต้องมีการปราบปรามขึ้นถึง 3 ครั้งครับ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเหรียญปราบฮ่อขึ้น ซึ่งเป็นเหรียญราชอิสริยาภรณ์เพื่อบำเหน็จความดีความชอบ พระราชทานแก่ผู้ไปราชการสงครามปราบฮ่อ รัฐบาลสยามในสมัยนั้นได้ว่าจ้างให้บริษัท บีกริมแอนด์โกรผลิตเหรียญปราบฮ่อที่ประเทศเยอรมนีครับ มีจำนวนผลิตเพียง 500 เหรียญเท่านั้นนะครับ เป็นเหรียญที่แพงและหายาก ทำด้วยเนื้อเงินเพียงอย่างเดียว ด้านหลังเหรียญมีการระบุถึงศักราชที่เกิดสงครามครับ คือสงครามครั้งแรกเมื่อจ.ศ. 1239 ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2420 ครั้งที่ 2 เมื่อจ.ศ. 1247 ตรงกับพุทธศักราช 2428 ครับ และครั้งที่ 3 คือจ.ศ. 1249 ตรงกับพุทธศักราช 2430 ลักษณะของเหรียญปราบฮ่อมีลักษณะเป็นเหรียญรูปกลม ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ครับ พระพักตร์เสี้ยว ปิ่นพระพักตร์ไปทางซ้าย มีพวงมาลัยรองรับ เบื้องบนเป็นแถวอักษร ตามแนวขอบเหรียญมีข้อความว่า จุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชครับ ด้านหลังเป็นรูปพระสยามเทวาธิราช ทรงช้าง ถือพระแสงของง้าว มีควานอยู่ท้ายช้างคนหนึ่ง รองรับด้วยกลุ่มแพรแถบ เบื้องบนของรูปนั้นมีอักษรของแนวขอบเหรียญเป็นข้อความ ปราบฮอ 1239 1247 1249 ครับ วิธีการสังเกตว่าเหรียญปราบฮออันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับ ผู้เชี่ยวชาญก็อธิบายว่า เหรียญปราบฮอนี่มีราคาสูงสุดอยู่ที่ 2.6 ล้านบาทนะครับ มีความสวยงามและคมชัดตัวอักษรจะเป็นแท่งๆครับ ไม่มีโค้งมน ด้านหน้าของเหรียญให้สังเกตคอปกเสื้อครับ จะเป็นร่องลึกๆ ข้างในจะมีเส้นบางๆ3เส้น และต้องมีอยู่ทุกเหรียญนะครับ ในส่วนด้านหลังก็มีข้อสังเกตว่า ตรงขาช้างจะมีเส้นขนแมวบางๆอยู่ที่ขาช้างนะครับ เส้นนี้จะต้องคม 2. หลังช้างตรงที่เป็นลายผ้า ร่องตรงลึกคม และห้ามมีเม็ด และห้ามมีตุ่มในซอกเล็กๆนะครับ ข้อ 3 ครับ ตรงหลังช้างจะมีรอยเหล็กแกะแม่พิมพ์นั้นพุ่งแล้ว ไม่ได้เก็บ จะมีรอยขนแมวอยู่ 4-5 รอย ตรงด้านหลังเล็กๆ แต่ถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว รอยตรงนี้ก็จะหายไป ซึ่งถ้าเหรียญไม่ได้ใช้งาน ตรงนี้ก็มีรอยตรงนี้ครับ ในส่วนข้อ 4 ครับ ตรงบริเวณคนขี่คอช้าง จะมีเส้นเกินบางๆเล็กๆ เหมือนเข็มหมุดหัวแหลม พาดลงจากคอ ลงมา 4 จุดด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดตายของการวินิจฉัยว่าความแท้หรือความปลอมของเหรียญปราบฮ่อนั่นเอง แล้วก็จะมีข้อสังเกตนะครับว่าเหรียญทั้งหมดจะมีแค่ 500 เหรียญเท่านั้น และจะต้องมีเฉพาะเหรียญเงินเท่านั้นด้วยครับ ส่วนเหรียญทองแดงนั้นเป็นเหรียญตัวอย่างที่ส่งมาถวายให้สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทอดพระเนตรนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบ แล้วเหรียญทุกเหรียญจะต้องมีหมายเลขกำกับระบุถึงเลขที่ผู้ที่ได้รับเหรียญ ซึ่งรายชื่อจะปรากฏอยู่ในราชกิจจานุเบกษาปีใดปีหนึ่งครับ และเหรียญทองแดงที่เป็นเหรียญตัวอย่าง จะสังเกตได้ว่าจะระบุคำว่าจุฬาลงกรณ์และคำว่าปากฮอ ซึ่งเป็นการสะกดผิดขาดไม้เอกไปครับ จึงนำกลับไปแก้แล้วเหรียญที่สะกดผิดนั้นจึงตกค้างอยู่ที่เมืองไทย ซึ่งมีราคาแพงมาก เพราะมีเพียงเหรียญเดียวครับ จากการสะสมเล่นเหรียญมาร่วม 30 ปีของกูรูนะครับ ที่ลงข้อมูลในข่าวสด ผมได้เห็นเหรียญปราบฮ่อที่เป็นของแท้ไม่เกิน 20 เหรียญครับ และมีโอกาสสัมผัสกับมือไม่เกิน 5 เหรียญเท่านั้น ที่เหลืออยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ ซึ่งเรามาดูประวัติศาสตร์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ การปราบปรามฮ่อที่เกิดขึ้นในรัชกาลที่ 5 เป็นการต่อสู้ของกองทัพ 3 ฝ่ายครับ ได้แก่ฝ่ายสยาม ฝ่ายฝรั่งเศส ฝ่ายยวนหรือเวียดนาม หากถามว่า เหตุใดยวนจึงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะยวนเป็นเจ้าของดินแดนส่วนหนึ่ง ซึ่งรัฐบาลสยามได้จัดทัพเป็นฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ โดยฝ่ายเหนือใช้วิธียกทัพแบบโบราณ คือยกทัพเกณฑ์ไปแต่ละเมือง เดินทัพตั้งแต่กรุงเทพขึ้นไป แวะทัพใหญ่ที่เมืองพิชัย หลังปราบปรามกลุ่มชาวฮ่อหลายครั้ง สุดท้ายสยามก็ได้รับชัยชนะในที่สุดนะครับ ก็เพียงแค่เราไปเจอเหรียญเหรียญหนึ่งซึ่งเป็นเหรียญโบราณ ก็ทำให้เราอยากที่จะค้นคว้าค้นหาข้อมูลที่ เป็นประวัติศาสตร์ที่เราจะได้รู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าความอัศจรรย์ของเหรียญเนี่ยก็คือ ทั้งๆที่ไม่ต้องเข้าพิธีปลุกเสกแต่เขาบอกว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณสูงครับ มีความเชื่อว่าผู้ใดที่แขวนแล้วจะมีโชคลาภบารมี แคล้วคลาดปลอดภัย ขายที่ดินได้ ได้เลื่อนตำแหน่ง ก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ ส่วนที่เราก็น่าจะได้เรียนรู้ก็คือเป็นจุดเล็กๆที่เราไปค้นหาเหรียญเหรียญเก่า แล้วทำให้เราขยายความต่อไปว่า มันมีประวัติศาสตร์หรือมีที่มาอย่างไร ซึ่งทำให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในการที่จะปราบฮ่อในสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วก็มีการปราบถึง 3 ครั้งทีเดียวครับ แล้วเหรียญนี้ก็คือ อิสริเขาเรียกว่าเหรียญ ที่เป็นเหรียญที่จะให้กับทหารนะครับ ที่ปราบ ฮ่อมาสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับ หรือเป็นเหรียญราชอิสริยาภรณ์เพื่อบำเหน็จความดีความชอบให้แก่พระราชทานให้แก่ผู้ไปราชการสงครามปราบฮ่อนะครับ ก็วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในสมัยรัชกาลที่ 5 การปราบฮ่อนะครับ ก็ยังไงผมก็มีรูปภาพเหรียญให้ดูด้วยนะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีนะครับ แต่อย่าลืมนะครับกด Subscribe หรือติดตามช่อง VZMART แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ